สวัสดีครับ SEED-ZA VAPE Channel พบกันเป็นประจำอีกครั้งนะครับกับการรีวิวอุปกรณ์และน้ำยาบุหรี่ไฟฟ้า และวันนี้นะครับผมก็มี pod อีกหนึ่งรุ่นนะครับผมจากแบรนด์ Voopoo มารีวิวให้เพื่อนได้ดูกันอีกแล้วนะครับซึ่งต้องบอกก่อนเลยนะครับผมว่า pod ที่ผมนำมารีวิวให้เพื่อนได้ดูในวันนี้นะครับผมเป็น pod ตัวตำนานยอดนิยมเลยก็ว่าได้นะครับผมกับรุ่นของ Voopoo Vinci นะครับตัว Voopoo Vinci เนี่ยที่ทำให้มันนิยมกันมากๆเลยก็เพราะว่ามันเป็น pod รุ่นแรกๆเลยนะครับที่สามารถเล่นได้ทั้งน้ำยา Salt Nic แล้วก็น้ำยา freebase นะครับ ตรงนี้แหละก็ทำให้คนเนี่ยค่อนข้างชอบกับ pod รุ่นนี้มากๆเลยนะครับและมาในวันนี้นะครับผมทางแบรนด์ Voopoo เนี่ยก็ได้ออกเวอร์ชั่นใหม่ออกมาแล้วนะครับผมมีชื่อรุ่นว่า Voopoo Vinci 2 Mod Pod ตัวนี้เลย ก็เดี๋ยววันนี้เรามาดูรีวิวเจ้า pod ตัวนี้กันเลยดีกว่านะครับว่า feel สูบมันจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับจะดีเหมือนเดิมไหมนะครับผมหรือว่าจะดีกว่าเดิมอย่างไรกันบ้างนะครับก็เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับแต่ก่อนจะไปดูกันนั้นนะครับผมใครเองที่ยังไม่ได้กด Subscribe ในช่องของ SEED-ZA VAPE Channel ก็รบกวนกด Subscribe ให้สักหน่อยละกันนะครับถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วเราก็มาดูด้วยกันเลยครับ และนี่ก็คือรูปร่างหน้าตาของแพ็กเกจภายนอกนะครับของ Voopoo Vinci 2 Mod Pod นะครับ ก็จะมีรูปร่างหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ pod ตัวนี้นะครับผมออกมาทั้งหมดให้เลือกอยู่ 5 สีตามที่ผมขึ้นหน้าจอไว้ให้เลยนะครับและสีที่ผมเลือกมารีวิวให้ดูในวันนี้นะครับผมก็จะเป็นสี Dazzling Line นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มดูอุปกรณ์ภายในกล่องกันเลยดีกว่านะครับ เปิดกล่องออกมานะครับผมก็จะมีกล่องด้านในมาให้อีก1ชั้นนะครับก็เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยดีกว่านะครับ แกะกล่องด้านในออกมานะครับผมก็จะมีคอยมาให้2ชิ้นนะครับคอยที่แถมมาในกล่องนี้นะครับผมก็จะเป็นคอย PNP ทั้ง2ชิ้นเลยนะครับทางด้านซ้ายมือของผมตัวนี้นะครับผมเป็นคอยขนาด 0.3 โอห์มนะครับแล้วก็ทางด้านขวามือตัวนี้เป็นคอยขนาด 0.8 โอห์มนะครับก็ pod รุ่นนี้นะครับผมก็สามารถเล่นได้ทั้งน้ำยา freebase แล้วก็น้ำยา Salt Nic นะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆจะเล่นกับน้ำยา freebase ก็ใช้คอย 0.3 นะครับก็ปรับค่าวัตต์อยู่ที่ประมาณ 30-40 วัตต์ประมาณนี้นะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าใครจะเล่นกับน้ำยาซอลนี้ก็ใช้เป็นคอย 0.8 ตัวนี้เลยนะครับ ส่วนค่าวัตต์เนี่ยก็จะปรับอยู่ที่ประมาณ 12-18 วัตต์ประมาณนี้นะครับผมก็บวกลบได้นิดหน่อยนะครับ แล้วอุปกรณ์ชิ้นต่อมานะครับผมก็จะเป็นสายชาร์จนะครับผมเป็นสายชาร์จ USB แบบ Type C นะครับ อันนี้ก็จะแถมมาให้อีก 1 เส้นนะครับผม แล้วก็ชิ้นสุดท้ายในกล่องนี้นะครับผมก็จะเป็นคู่มือการใช้งานนะครับ อันนี้ก็จะแถมมาให้อีก 1 ฉบับนะครับผมก็จะ มีเท่านี้นะครับสำหรับในกล่องเล็กนี้นะครับ และพระเอกของเราเลยนะครับผมก็จะเป็นตัวเครื่องของ Voopoo Vinci 2 นะครับ ก็จะมีรูปร่างหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยค่อนข้างที่จะดูมีความพรีเมียมมากๆเลยนะครับ ในส่วนของตัวเครื่องนะครับผมก็จะมีแท้งจุน้ำยาติดมาให้ด้วยนะครับ แท้งจุน้ำยาตัวนี้นะครับผมจะให้ความจุมาอยู่ที่ 6.5 ml นะครับ แล้วที่ปาก drip tip นะครับก็ยังคงดีไซน์ออกมาคล้ายกับของเดิมมากๆเลยนะครับ โดยที่จะดีไซน์ออกมาเป็นปากแบนๆมาให้แบบนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบ feel สูบแบบนี้รุ่นนี้ไม่ควรพลาดอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ตัวยึดแท้งเข้ากับตัวเครื่องก็ยังคงเป็นแม่เหล็กเหมือนเดิมนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ และในส่วนของตัวเครื่องเนี่ยก็ยังคงออกแบบดีไซน์มาคล้ายกับของเดิมมากๆเลยนะครับ โดยที่ตัวเครื่องเนี่ยจะดีไซน์ออกมาเป็นทรงสี่เหลี่ยมมาให้แบบนี้เลยนะครับ แต่ว่าก็จะมีในเรื่องของรายละเอียด detail บางจุดนะครับที่ถูกเพิ่มเติมเข้ามานะครับผมในเรื่องของเหลี่ยมมุมอะไรพวกนี้นะครับก็จะถูกใส่ curve เข้ามานะครับทำให้ตัวเครื่องเนี่ยมันดูมีความมนมากยิ่งขึ้นนะครับ และวัสดุที่ใช้ทำตัวเครื่องก็ยังคงเป็น zinc alloy เหมือนเดิมนะครับ ในส่วนของด้านหน้าตัวเครื่องนะครับผมก็จะมีปุ่ม power มาให้ 1 ปุ่มนะครับ แล้วก็ปุ่มลบวัตต์กับปุ่มเพิ่มวัตต์อย่างละ 1 ปุ่มนะครับ ตรงกลางนี้นะครับผมก็จะเป็นส่วนของหน้าจอแสดงผลต่างๆ มาให้แบบนี้เลยนะครับ หน้าจอของรุ่นนี้นะครับผมให้ขนาดมาที่ค่อนข้างใหญ่มากๆเลยนะครับ ขนาดจะอยู่ที่ 1.08 นิ้วนะครับ ก็จะแสดงผลเป็นจอสีมาให้แบบนี้เลย และส่วนทางด้านข้างของตัวเครื่องนะครับผมก็จะมีรูลมทั้งสองฝั่งเลยนะครับ โดยรุ่นนี้สามารถปรับรูลมได้ด้วยนะครับ ในส่วนนี้นะครับผมก็ถูกอัปเกรดเข้ามาใหม่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าในรุ่นแรกเนี่ยมันก็จะปรับได้แค่นิดเดียวเท่านั้นนะครับผม แต่กับรุ่นนี้มันสามารถปรับได้อย่างอิสระมากๆเลยนะครับ ชอบ feel สูบอั้นมากน้อยแค่ไหนเนี่ยก็ไปปรับอย่างที่เราต้องการได้เลยนะครับ แล้วก็ที่เสียบสายชาร์จนะครับผมก็จะอยู่ทางด้านข้างเหมือนกันนะครับ และส่วนทางด้านหลังของตัวเครื่องนะครับผมก็จะทำลายมาให้แบบนี้เลยนะครับ พร้อมกับสกรีนโลโก้คำว่า Voopoo มาให้แบบนี้เลยนะครับ ค่อนข้างดูมีความแบบหรูหรามากๆเลยนะครับ ส่วนสีตัวเครื่องนะครับผมทั้ง 5 สีเนี่ยจะเป็นสีเดียวกันหมดเลยนะครับผมก็จะเป็นสี Space Gray นะครับตัวสีเนี่ยก็จะออกเป็นแบบเงินเงินมาให้แบบนี้เลยนะครับค่อนข้างดูดีเลยนะครับผมแล้วก็ทางด้านล่างของตัวเครื่องเนี่ยก็จะมีในเรื่องของส่วนที่เป็นยางตรงนี้นะครับเพิ่มเติมเข้ามานะครับตรงนี้นะครับเมื่อเราวางเนี่ยมันจะทำให้ยึดเกาะกับตัวพื้นเนี่ยมากยิ่งขึ้นนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับผมที่ถูกเพิ่มเติมเข้ามานะครับก็ถือว่าค่อนข้างดีเลยนะครับผมส่วนสเปคตัวเครื่องของ pod รุ่นนี้นะครับผมก็ pod รุ่นนี้สามารถปรับวัตต์ได้ตั้งแต่ 5 วัตต์ถึง 50 วัตต์เลยนะครับโดยจะรองรับค่าโอห์มที่ต่ำที่สุดอยู่ที่ 0.15 โอห์มนะครับถ้าเกิดว่าใครจะนำไปเล่นกับคอยโมหรือคอยที่มีค่าโอห์มต่ำๆเนี่ย pod รุ่นนี้รองรับได้อย่างสบายอยู่แล้วนะครับแล้วก็คอยที่จะสามารถใช้กับเครื่องรุ่นนี้ได้นะครับผมก็จะเป็นคอย PNP เท่านั้นนะครับตัวคอย TPP รุ่นใหม่เนี่ยไม่สามารถใช้กับเครื่องรุ่นนี้ได้นะครับส่วนในเรื่องของการจ่ายไฟนะครับผม pod รุ่นนี้ก็จะจ่ายไฟ max สุดอยู่ที่ 4.2 โวลต์นะครับในส่วนของแบตเตอรี่นี้นะครับผมจะยังไม่ได้ถูกอัปเกรดแล้วก็ถูกเพิ่มเติมเข้ามานะครับเพราะว่า Vinci รุ่นแรกเนี่ยก็จะมีความจุเท่ากันอยู่ที่ 1,500 มิลลิแอมป์นะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรกับเรื่องแบตตรงนี้นะครับผมเพราะว่า 1,500 มิลลิแอมป์เนี่ยก็ถือว่าไม่ได้เยอะแล้วก็ไม่ได้น้อยจนเกินไปนะครับ1วันเนี่ยสามารถใช้งานได้อย่างเต็มๆสบายอยู่แล้วนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับสเปคตัวเครื่อง Voopoo Vinci 2 นะครับก็เดี๋ยวต่อมาเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของฟังก์ชันการใช้งานตัวเครื่องกันบ้างดีกว่านะครับก็เดี๋ยวผมจะเริ่มจากการเปิดปิดเครื่องกันก่อนเลยแล้วกันนะครับวิธีการเปิดปิดเครื่องนะครับผมเราก็กดที่ปุ่ม power 5 ครั้งนะครับ 1 2 3 4 5ตัวเครื่องก็จะขึ้นมาว่า Voopoo Vinci มาให้แบบนี้เลยนะครับแล้วก็จะเจอกับหน้าจอมาให้แบบนี้เลยนะครับก็เดี๋ยวเรามาเริ่มทำความเข้าใจสำหรับหน้าจอแสดงผลอันนี้กันก่อนเลยละกันนะครับในส่วนแรกนะครับผมทางด้านบนขวามือนะครับผมก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่นะครับแล้วก็ทางซ้ายมือตรงนี้ก็จะเป็นค่าวัตต์นะครับก็อย่างที่บอกไปว่า pod รุ่นนี้สามารถปรับได้ max สุดอยู่ที่ 50 วัตต์นะครับมันก็จะขึ้นว่า Max Power นะครับผมถัดมาด้านขวามือตรงนี้นะครับผมที่เป็นตัว S สีเหลืองๆตรงนี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นโหมดการใช้งานของ pod รุ่นนี้นะครับ pod รุ่นนี้มีโหมดการใช้งานอยู่ด้วยกัน 2 โหมดนะครับซึ่งโหมดแรกเลยก็จะเป็นโหมด S หรือโหมด Smart นั่นเองตัวโหมด Smart นี้นะครับผมมันก็จะมาช่วยในเรื่องของการควบคุมค่าวัตต์แล้วก็ล็อกค่าวัตต์นะครับเพื่อที่ว่าจะไม่ให้เราเนี่ยปรับวัตต์มากจนเกินไปนะครับการที่เราปรับวัตต์มากจนเกินไปนะครับผมอาจจะทำให้ตัวคอยเนี่ยมันไหม้แล้วก็อายุการใช้งานของมันเนี่ยสั้นลงด้วยนะครับตัวโหมดนี้นะครับผมมันก็จะเหมาะมากๆเลยสำหรับมือใหม่นะครับผมที่ยังปรับวัตต์ปรับอะไรกันไม่ค่อยเป็นนะครับก็แนะนำเลยนะครับโหมด S ตัวนี้นะครับไว้สำหรับมือใหม่เลยนะครับส่วนอีกโหมดหนึ่งก็จะเป็นโหมด R นะครับผมหรือโหมด RBA นั่นเองวิธีการเปลี่ยนโหมดก็กดที่ปุ่มลบแล้วก็ปุ่มเพิ่มวัตต์พร้อมกันนะครับก็จะขึ้นหน้าจอมาให้แบบนี้นะครับผมกดเพิ่มวัตต์ไปเลือก RBA นะครับแล้วก็กดปุ่ม power ค้างไว้ มันก็จะเปลี่ยนเป็นโหมด R แล้วนะครับผมแล้วก็ตัวโทนสีหน้าจอเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นสีฟ้าให้เราด้วยนะครับตัวโหมด R ตรงนี้นะครับผมมันก็จะตรงข้ามกับโหมด S เลยนะครับมันก็จะไม่ล็อกค่าวัตต์ไม่ควบคุมค่าวัตต์อะไรทั้งนั้นเลยนะครับในส่วนนี้เราอยากจะปรับวัตต์เท่าไหร่เนี่ยปรับได้อย่างอิสระเลยนะครับก็ในโหมดนี้นะครับผมคอยที่แนะนำเนี่ยก็แนะนำเป็นพวกคอยค่าโอห์มต่ำๆหรือว่าคอยโมไปเลยก็ได้นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวผมกลับหน้าจอเดิมก่อนแล้วกันนะครับ ในส่วนบรรทัดถัดมานะครับผมก็จะเป็นค่าพัฟนะครับค่าพัฟก็คือจำนวนการสูบของเรานะครับผมแล้วก็ถัดลงมาด้านขวามือตรงนี้ก็จะเป็นค่าโอห์มนะครับแล้วก็ทางซ้ายมือก็จะเป็นค่าโวลต์นะครับผมแล้วก็ถัดลงมาบรรทัดล่างตรงนี้ก็จะเป็นค่า time ค่า time ก็คือเวลาที่เราสูบเข้าไปครั้งล่าสุดนั่นเองนะครับผมและสุดท้ายเลยด้านล่างนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นโหมดในการสูบนะครับซึ่ง pod รุ่นนี้ก็จะมีโหมดให้เราเล่นอยู่ด้วยกัน3โหมดนะครับซึ่งโหมดแรกเลยก็จะเป็นโหมด P ตรงนี้นะครับโหมด P ตัวนี้นะครับผมมันก็คือการกดปุ่มจ่ายไฟแล้วก็สูบนะครับก็คือเป็นระบบ manual นั่นเองนะครับผมแล้วก็โหมดต่อไปนะครับผมก็จะเป็นโหมด auto นะครับส่วนวิธีการเปลี่ยนโหมดนะครับผมก็กดที่ปุ่ม power 3 ครั้ง 1 2 3มันก็จะเปลี่ยนเป็นโหมด auto แล้วนะครับโหมด auto เนี่ยก็คือเราสามารถสูบเข้าไปได้เลยโดยที่ไม่ต้องกดปุ่มจ่ายไฟนะครับโดยที่ด้านในรูลมตรงนี้มันจะมีเซ็นเซอร์ Airflow คอยจับลมที่เข้ามาด้านในนะครับผมเมื่อถ้าเกิดเราสูบเข้าไปเนี่ยตัวเครื่องมันก็จะทำงานให้เราเองอัตโนมัติเลยนะครับแล้วก็โหมดสุดท้ายนะครับผมก็จะเป็นโหมด A&P นะครับโหมด A&P นี้นะครับผมก็จะสามารถเล่นได้ทั้งสูบแบบ auto ก็ได้หรือว่าจะสูบแบบ manual ก็ได้นะครับวิธีการเปลี่ยนโหมดก็เหมือนเดิมนะครับกดที่ปุ่ม power 3 ครั้ง 1 2 3ก็จะเป็นโหมด A&P แล้วนะครับผมในส่วนตรงนี้นะครับใครชอบโหมดไหนเนี่ยก็ไปปรับตามที่เราต้องการได้เลยนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมและในส่วนของวิธีการเติมน้ำยานะครับอันนี้เดี๋ยวผมก็จะทวนให้สักนิดนึงแล้วกันนะครับเผื่อเพื่อนๆมือใหม่อาจจะยังทำกันไม่เป็นนะครับก็ได้ตัวเครื่องมาแล้วก็ใส่คอยเข้าไปได้เลยนะครับคอยที่ผมใช้ในวันนี้นะครับผมก็จะเป็นคอยขนาด 0.3 โอห์มนะครับแล้วก็เติมน้ำยาเข้าไปได้เลยนะครับก็เปิดจุกทางด้านข้างตัวเครื่องตรงนี้เลยนะครับตรงจุกตรงนี้นะครับผมแนะนำให้ระวังสักนิดนึงนะครับตัวจุกเนี่ยทำออกมาค่อนข้างบางมากๆเลยนะครับตัวยางเนี่ยค่อนข้างบางนะครับถ้าเกิดว่าใช้งานไปนานๆเนี่ยอาจจะขาดได้นะครับอันนี้เวลาดึงเนี่ยอาจจะต้องระวังกันนิดนึงนะครับ แล้วก็เติมน้ำยาเข้าไปได้เลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมก็เดี๋ยวผมจะตั้งทิ้งไว้สักประมาณ10 นาทีก่อนนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะ ค่อยมาลองสูบอีกทีนึงนะครับ ตรงนี้ก็เพื่อว่าให้ตัวน้ำยาเนี่ยมันได้ซึมซับตัวสำลีให้ทั่วถึงกันก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าเรารีบแล้วเราไปสูบเนี่ยตัวลวดเนี่ยมันก็จะ burn กับสำลีตรงๆเลยนะครับผมทำให้เกิดอาการไหม้ได้นะครับ ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีนึงแล้วกันนะครับ และผมก็ได้เติมน้ำยาและตั้งทิ้งเป็นเวลา 10 นาทีเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวจะมาสูบให้ดูกันเลยแล้วกันนะครับ ว่าเจ้าตัว Voopoo Vinci 2 ตัวนี้จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ ก็คอยที่ใช้เป็นคอย 0.3 นะครับ ผมจะปรับวัตต์ไว้ให้ max ที่สุดที่คอย 0.3 จะรับได้เลยนะครับ ก็จะอยู่ที่ 40 วัตต์นะครับผม ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ40 วัตต์นี่ยังจ่ายไฟแรงมากๆเลยนะครับ สังเกตดูจากควันเนี่ยโอ้โหค่อนข้างหนาเลย ในเรื่องของตัวกลิ่นและตัวรสชาติเนี่ยก็ยังทำออกมาค่อนข้างดีเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าตัว Vinci รุ่นแรกเนี่ยมันทำออกมาได้ค่อนข้างดีอยู่แล้วนะครับ มาในรุ่นนี้มันก็ อาจจะไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าตัวรุ่นก่อนหน้านี้มันทำออกมาได้ค่อนข้างดีอยู่แล้วนะครับ ตัวกลิ่นเนี่ยมีความหอมความชัดเจนมากๆเลยนะครับ ตามน้ำยาที่เราได้เลือกนำมาใช้เลยนะครับ แล้วในส่วนของตัวรสชาติเนี่ยมีความหวานความฉ่ำมากๆอยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าใครได้เคยลอง pod ของแบรนด์ Voopoo เนี่ยก็จะเน้นในเรื่องของรสชาติเป็นหลักนะครับ ซึ่งค่อนข้างที่จะถูกใจนะครับผมในส่วนนี้ ในเรื่องของระบบการจ่ายไฟนะครับผมก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับ เมื่อสักครู่นี้ผมลองสูบเป็นแบบ auto นะครับผมจ่ายไฟเนี่ยค่อนข้างเร็วไม่มีอาการหน่วงไม่มีอาการ delay เลยนะครับ ก็จะมี pod บางรุ่นนะครับผมที่ใช้โหมด auto แล้วมีอาการหน่วง delay ไปบ้างนะครับ แต่ว่า pod รุ่นนี้ไม่มีอาการแบบนั้นเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมก็ถือว่าเป็น pod อีกหนึ่งรุ่นนะครับผมที่สเปคดี feel สูบค่อนข้างดีนะครับผมถ้าเกิดว่าใครสนใจก็สามารถมาสั่งกันที่ร้านได้นะครับผมก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ร้านค้าไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้นะครับและถ้าเกิดว่าใครมีปัญหาหรือสงสัยตรงไหนนะครับผมหรือว่าผมอาจจะข้ามไปบ้างนะครับก็สามารถทักเข้ามาถามกันได้นะครับผมที่ใต้คลิปนี้หรือว่าอาจจะทักเข้ามาที่ LINE แอดมาสอบถามกันก็ได้นะครับผมยินดีนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับผมสำหรับการรีวิวเจ้าตัว Voopoo Vinci 2 Mod Pod ตัวนี้นะครับถ้าเกิดใครสนใจก็มาสั่งกันได้นะครับและสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันส่วนจะเป็นการรีวิวอุปกรณ์ตัวไหนนะครับผมก็ฝากติดตามกันที่ช่องด้านล่างตรงนี้ด้วยนะครับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ